ของที่เอามาให้ดูในครั้งนี้คือนาฬิกาของแบรนด์ Orient รุ่น ซี ดี บี เอ เอ ศูนย์ ศูนย์ สอง ดับเบิลยู ศูนย์ หรือ ดี บี เอ เอ ขีด ซี โอ เว้นวรรค ซี เอส ผมค่อนข้างจะงงกับการเรียกรหัสนาฬิกาของแบรนด์ฝั่งญี่ปุ่นพอสมควร คือรหัสที่สกรีนบนฝาหลังมันจะไม่ค่อยตรงกับที่ป้ายเท่าไหร่ อย่างรหัสตัวเนี้ยที่ป้ายจะเขียนว่า ซี ดี บี เอ เอ ศูนย์ ศูนย์ สอง ดับเบิลยู ศูนย์ แต่ที่ฝาหลังเนี่ยจะเขียนว่า ดี บี เอ เอ ขีด ซี โอ ซี เอส แล้วที่หน้าปัดเนี่ยจะเขียนว่า ดี บี เอ เอ ขีด เอ หนึ่งศูนย์ คือพวก Seiko Citizen ก็จะเป็นเหมือนกัน ผมเลยไม่รู้ว่าควรจะเรียกมันด้วยรหัสไหนดี ยิ่งถ้าไปเจอนาฬิกาเก่าๆเนี่ยจะยิ่งหนักเลย ฝาหลังกับหน้าปัดเนี่ยไม่ตรงกัน เวลาซื้อขายกันเนี่ยจะต้องมานั่งตอบคำถามว่าแท้ไหมยำมาหรือเปล่า ก็ถ้าใครที่รู้เรื่องการอ่านรหัสของนาฬิกาญี่ปุ่นแล้วเข้ามาดูเนี่ยรบกวนคอมเมนต์อธิบายผมหน่อยก็จะดี จะถือว่าเป็นพระคุณอย่างสูง สเปคคร่าวๆของนาฬิกาเรือนนี้ตัวเรือนทำมาจากสแตนเลส กระจกเป็น mineral แบบโค้ง สายเดิมก็เป็นหนัง แต่ไม่ใช่เส้นนี้ เครื่องเป็น automatic แฮกเข็มวิไม่ได้ ขึ้นลานด้วยมือไม่ได้ กันน้ำที่การกันน้ำที่ระบุมาเนี่ยคือ ห้าสิบ เมตร นาฬิกาเรือนนี้เป็นนาฬิกาที่ผมเห็นรูปในเน็ตแล้วรู้สึกว่าสวยแล้วก็ดูลงตัวมากๆ จำได้ว่าข้อมูลที่ร้านลงไว้เนี่ย คนออกแบบเรือนนี้เขาเป็นดีไซเนอร์ด้านแฟชั่นที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียง แต่ว่าข้อมูลเนี่ยมันเก่าแล้วตั้งแต่ก่อนช่วงปีน้ำท่วม ห้าสี่ ตอนนี้ถ้าเข้าไปหาก็ไม่เจอ ฉะนั้นจุดเด่นของนาฬิกาเรือนนี้ก็จะไม่ใช่เรื่องอื่นนอกจากเรื่องของงานดีไซน์ เริ่มจากตัวหน้าปัดที่ทำออกมาได้มีรายละเอียดสูง อย่างตัวพื้นผิวเนี่ยเขาก็จะมีการทำเป็นริ้วๆให้เล่นแสง ผมไม่รู้ว่าในวิดีโอเนี่ยจะเห็นได้ขนาดไหน แต่มันเป็นจุดหลักที่สวยมากจริงๆ ตรงตัว marker เนี่ยที่เป็น หลักชั่วโมงเลขคู่เนี่ย เขาก็จะเป็นการใช้แผ่นโลหะนูนที่ชุบสีดำมาทำให้เป็นตัวเลขอาราบิก ส่วนตัวเลขคี่เนี่ย เขาก็จะเป็นแผ่นโลหะนูนเหมือนกัน แต่ว่าจะทำเป็นขีด แล้วก็จะมีการทาสีดำไว้ แต่ไม่ใช่ทั้งหมด จะเหลือขอบเงินเงินให้เล่นแสงได้บ้าง ถ้าดูผ่านๆเนี่ย เราอาจจะไม่ทันได้สังเกต ก็เหมือนกับที่เขาใช้สีฟ้าเนี่ยกับคำว่า automatic หกสิบ สามสิบ แล้วก็ที่ขีดสเกลด้านข้างเนี่ย ที่หลักเลขฐานห้า จะเป็นขีดสีฟ้า คือถ้าเราไม่สังเกตเนี่ย เราก็จะไม่เห็น แต่ว่ามันก็เป็นการแสดงให้เห็นถึงความใส่ใจของคนที่ออกแบบ หน้าปัดของเรือนนี้ก็ยังมีการเปิดช่องให้มองเห็นกลไกได้บางส่วน แล้วก็เป็นการเปิดที่ดูดีลงตัวไม่มากเกินไป ทำให้รู้สึกได้ว่าเซ็กซี่แต่ไม่โป๊ ผมรู้สึกว่ามันดูดีกว่า Orient Star หลายๆเรือนที่ดูโป๊จนเกินไป แต่ที่น่าแปลกใจเลยเนี่ยก็คือตัวโลโก้แบรนด์ Orient เนี่ยที่จะดูแก่เมื่ออยู่บนหน้าปัดของเรือนอื่น แต่มันกลับดูดีแล้วก็ไม่ขัดตาบนหน้าปัดของนาฬิกาเรือนนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของการเลือกคู่สีที่มีการใช้สีขาว สีสีฟ้าน้ำเงิน แล้วก็สีดำได้อย่างลงตัว ส่วนตัวเรือนเนี่ยที่เป็นทรงเหลี่ยมเนี่ยก็ทำออกมาได้เข้ากับหน้าปัด มีการเล่นขอบเล่นมุม เล่นส่วนโค้งที่หลากหลาย แล้วก็ยังมีการขัดเงาผสมกับการปัดลายบางส่วน ซึ่งมันก็ทำให้ดูสวยงามขึ้น ต้องบอกว่าการทำตัวเรือนแบบนี้มันจะเป็นการเพิ่มต้นทุนการผลิต ซึ่งปกติในนาฬิกาที่ขายกันถูกๆเนี่ยเขาจะไม่ได้ใส่ใจตรงนี้เท่าไหร่ ตัวฝาหลังของเรือนเนี่ยจะเป็นการใช้สกรูยึดสี่ตัว และก็เป็นแบบขัดเงามาทั้งชิ้น แล้วก็จะมีการสกรีนโลโก้ขนาดใหญ่เอาไว้ แล้วก็จะมีรายละเอียดการกันน้ำ แล้วก็รหัสชื่อรุ่น ส่วนไอ้ลายๆตรงเนี้ย ผมคิดว่าถ้าไม่มีก็น่าจะดีกว่า มันทำให้ดู แก่ๆยังไงไม่รู้ ส่วนการ เจาะช่องให้มองเห็นกลไกเนี่ย เรือนนี้ จะเจาะให้มองเห็นได้แค่จากกรอบ บางคนก็อาจจะไม่ชอบแบบนี้เท่าไหร่ แต่ผมไม่ได้มีปัญหา เพราะว่า ภาพรวมของมันก็ ค่อนข้างจะเข้ากันอยู่ ส่วนเรื่องการเก็บงานเนี่ย ถือว่าทำออกมาได้ ดีตามมาตรฐานของ Orient ก็เอาตรงๆนาฬิกาญี่ปุ่นในช่วงระดับราคาเดียวกันเนี่ย ตามความรู้สึกของผม เรื่องการเก็บเก็บงานเนี่ย ผมจะให้ Orient เนี่ยมาเป็นที่หนึ่ง ตามด้วย Citizen แล้วถึงจะมาเป็น Seiko ในอันดับสุดท้าย แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องงานดีไซน์เนี่ย ผมให้ Seiko มาที่หนึ่ง ตามด้วย Citizen แล้วถึงจะเป็น Orient อันนี้คือพูดตาม ที่เห็นรวมๆนะ ตามความรู้สึกของผม แต่มันก็จะไม่เสมอไป ต้องไปดูทีละตัวอีกที แล้วที่ผมไม่ได้พูดถึง Casio เนี่ย เพราะว่าอันนั้นเนี่ยเขาเน้นทำแต่ควอตซ์ มันก็เลยดูออกจะคนตลาดกันไปหน่อย คนละตลาดกันไปหน่อย ส่วนจุดด้อยของเรือนนี้ ก็จะเป็นเรื่องของสาย ที่ผมเปลี่ยนไปแล้ว สายเดิมเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าคุณภาพมันจะไม่ดีนะ คือรูปทรงเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับ สายอันเนี้ย แต่ว่า ช่วงตรงกลางเนี่ย มันจะตีโป่งขึ้นมาหนาเตอะเลย แล้วก็จะมีความแข็ง ไม่ได้นุ่มเหมือนอันนี้ เวลาใส่เนี่ย มันจะไม่ค่อยสบาย ผมใช้ได้ไม่กี่ครั้งเนี่ย ผมก็ตัดสินใจถอดแล้วก็ขายทิ้งไป ส่วนจุดด้อยอื่นๆเนี่ยที่ชัดเจนเนี่ย ผมก็ไม่เห็นแล้ว เพราะว่าอย่างเรื่องการขึ้นลานด้วยมือไม่ได้ แฮกเข็มวิไม่ได้ เม็ดมะยมไม่ได้เป็นแบบเกลียว หรือว่าตัวพายน้ำ ที่มีคุณภาพกลางๆเนี่ย มันก็เป็นเรื่องปกติของนาฬิกาที่ราคาระดับเนี้ยในยุคนั้น จะบอกว่าเป็นข้อด้อยเนี่ย มันก็ดูไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่ ผมจะใส่ให้ดู ข้อมือของผมเนี่ยขนาดประมาณ หก นิ้ว ก็ต้องบอกว่า Orient เนี่ยเป็นนาฬิกาที่ ทำให้ผมประทับใจได้เสมอ อย่าง Orient Star เรือนก่อนเนี่ย ที่ผมเคยเอามาให้ดูเนี่ย ตัวนั้นเนี่ยทำให้ผมแทบจะเสียเหตุผลในการซื้อนาฬิกาแพงๆไปเลย คือถ้าจ่ายแพงกว่าแล้วไม่ได้งานที่ดีกว่าก็ไม่รู้ว่าจะจ่ายทำไม ยกเว้นถ้ามันมีอย่างอื่นที่น่าสนใจ อย่างเรื่องเครื่องหรือวัสดุที่เหนือกว่าเนี่ย อันนั้นก็ค่อยว่ากันอีกที ส่วนตัวเนี้ยเป็น Orient ธรรมดาในยุคก่อนที่จะมีการสกรีนคำว่า Epson ก็ถือว่าทำออกมาได้ดี ตัวเรือนเนี่ยอาจจะดูใหญ่ เพราะว่ามันเป็นทรงเหลี่ยม แต่ขนาดจริงๆเนี่ยรวมเม็ดมะยมแล้วเนี่ย จะอยู่แค่สี่สิบกว่ามิลไม่ถึงสี่สิบเอ็ดมิล ส่วนความหนาเนี่ย ก็จะอยู่แค่ ไม่ถึงสิบสามมิล ผู้หญิงก็ใส่ได้ ยิ่งถ้าไปใช้ใส่หนังแบบเดียวกับที่ผมใช้อยู่เนี่ย คู่กับกระเป๋าหนังสักใบเนี่ยก็จะยิ่งเข้ากันมากขึ้น ก็จะสวยได้โดยที่ไม่ต้องลงทุนเยอะ และทั้งหมดเนี่ยก็คือความคิดเห็นเฉพาะแค่ส่วนตัวของผม ถ้ามีตกหล่นผิดพลาด หรืออยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถบอกกันได้ แล้วถ้ายังมีวิดีโอหน้าผมก็จะเอาอย่างอื่นที่ผมมีมาให้ดูอีก ไว้เจอกันครับ